เข้าไปให้ตรงๆ แตะ จับสายเสียบปลั๊กเปิดเครื่อง เปิดด้วยนะเปิดเครื่องด้วยนะตัดผมมา เปิด เปิดปุ๊บวางเนี่ย
มา
ระวัง
หน้าใบหู
นะไม่หูนี่นะ
ไหวจะมาเข้าหัวแล้วนะ
นี่นะ อ่ะ
ใส่ไว้ด้านหลังก่อน
ไถ ไถไม่ต้องขวัญมาเลย เนี่ยงอนเนี่ย ไถมาเลย
เอามือจับไว้
อ่า เนี่ย ไถให้ต้องเนี่ย
ครึ่ง
แนบเลยแนบนี่นะ
ทีละครึ่งทีละครึ่ง
เออ ผมห้องว่าไถไปหนึ่งแผล แผลแรกไถไปปุ๊บ แผลที่สองให้กินแค่ครึ่งอีกครึ่งเอากินอันเก่า เกาไหมเกาไหมย่ำกันไปหนึ่งสองหนึ่งสองผมจะไถนะหนึ่งสอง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 จนมาถึงแนวนี้ เนาะผมก็ไถไถไถถอยหลัง หนึ่งสอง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 มาถึงแนวนี้ไถสวนนี้ไปแหม ไถนะครับ
ใส่ส่วนด้วย
ตาดูหูฟัง ฟังอะไรอย่างหัว
ฟังเสียงเออ
ก็เสียงเอ๊ะเอ๊ะอ่ะ
คือฟังเสียงปัตเตอร์เลียนมันกินผมมันจะมีเสียง
ดังเลย
เออ มันจะมีเสียงเอาเอาเอา
หลังแค่
เอาปักพวงนี้ระวังปัตเตอร์เลียนไปนะ ตอนนี้มันก็จะได้ระดับกัน เขาก็เดินปัตเตอร์เลียน วนหวี นะ อืม นี่นะ
ก็คือเอาหวีวางบนหัวของลูกค้าเลย
วางให้ได้ฉาก
วางเลย
วางในฉาก
ให้ได้ฉาก
แล้วก็ไถ่เข้าไถ่ ไปทางหลังของคุณลูกค้า
แย่แล้วครับไอสวนไม่แย่แล้ว
นะครับอ่า
ไข่บะฮื้อมันโดนไอตัวตรงนี้เหรอคะ
ครับไถ่สวน
ตรงนี้มันต้องโดนแล้วพอตรงนี้เขาปรับด้วยเบอร์สองมันจะเต่ากันหมดไปละ
ได้รับไปแล้วไอ้น้อง
ได้ระดับละเขาก็ไล่ ไล่โก้งไปตัวเนี้ยนะ
ครับ
เนี่ยผมถึงตัดหน้ากลางก่อนตัดหน้ากลางปุ๊บมาพอเลย ตัดกำเดียวก็ได้ตัดหอปุ๊บ อ่าเต่ากันละ ได้กันละเนี่ย มันเขาเนี่ยอีเนอะ อีนะครับ นี่นะ ก็เดินไปเดินไปเดินไป เดินบีนี่เดียวก็ต้องฝึกนะครับ เพราะบางคนมาอีเนาะ ต่างการจะเหมาะกันละ
เนี่ย
อีเหียเปิดเหีย ไปมุดนะครับ รอเขาใส่นี่นะ นี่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 เข้านะ มือนี่ต้องนิ่งนะครับ นี่นะครับ ไปมาอือนี่ เอาคนใจนะ นี่นะ
จะสิงละจะสิงแล้วเนอะ
เนาะ
จะสิงฟูโฮม
จะสิงแล้วนะ
เลย
มีหนุ่มนี่ที่สิงห้อง
สิงวันละสามขวดเดี๋ยวนี้สิงเลย นี่
แต่ ลอง
จะเป็นคนใจง่ายนะ นี่นะครับเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนเนาะ อันเนี้ยถากไกลลาย บุญเข้าไปเหมือนเดิม
มือยันหัวลูกค้า
บุญเข้าไป ตัดแต่นี่จะตัดง่ายกว่านะ
เอานิ้วจิ้มกระตา
นิ้วนิ้วนางกับนิ้วนี่ก็ยันหน้าหน้าของลูกค้าไว้หน่อย
อ่ายันไว้แต่มันเพ่เด้อไปอีเนอะ
ยันหน้าลูกค้า
ไปกินแกงน้ำส้มมา
มันก้อยนะนะนี่นะนี่นะครับอันนี้ปาดไกลลายไป อันนี้จะไถง่ายเพราะไถจากตรงพี่มาแหมมันกินนะพี่ครับ
แม่นแม่น เอานิ้วก้อยซุกเข้าแต่ตาลูกค้า
อันนี้ระวังเรื่องดวงตาลูก้า แต่ถ้าอยู่ในประเทศระวังผมลูก้าแหวง อันนี้ระวังอันใดมันแปลงกันนะครับตาผมนะครับ